สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคน มาพบมาพ้อกับ SAOLAOS สินเก่าสินเคยเนาะพี่น้อง SAOLAOS สิมาแกง ทำไมเฮาก็ได้เต็มกระตาเลยเนาะพี่น้อง งามงาม มีแต่ในช่วยๆอยู่ แม่แรกดึง เอาไม้ลงมาจากกอเนาะพี่น้องมันก็เลยมีแต่ยอดงามๆมีแต่แหนงงามๆ เพราะว่าแม่แลเอา เอาลงมาจากตอก เดี๋ยวจังมือจังสีจักให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ตอกมัดเข่าตอก มัดก้า ดู มีแต่หน่องามๆมีแต่ยอดงามๆ แต่เก่านี่เอา หาหน่อไม้ซ้ำนี่ ช่วงเนี้ย หาหน่อไม้มันป่อนลงขวดเคยเห็นปะ ตะกี้มีใหญ่เห็ด เห็ดเห็ดหน่อไม้ดองเมียนกินเห็ดหน่อไม้ดองเมียนกินยำแลงเนาะพี่น้องโอ้ย ไปสิมากินน้ำนี่ <laughs> นี่แต่ สิลงไปในขวด ขวดแก้ว มีแต่ยอดแบบนี้แหละพี่น้องงามงาม เพราะว่าฝนฝนตก แล้วก็น้ำหมอกตกยามเช้าเนาะแหนงหน่อไม้สีงามพี่น้อง น้ำหมอกก็ยังบ่ได้ตกเป็น อันนั้นดอกพี่น้อง น้ำหมอกก็ บางมื้อก็ตกบางมื้อก็ตกถ้ามันตกประจำนี่ แหนงหน่อไม้สิออกงามงามเออช่วยอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแกงเนาะพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ สิขอเบรกไว้ก่อนเพราะว่า SAOLAOS ก็ยังหลายอยู่พู เต็มกระตามาเบิ่งใกล้ๆก็ได้เอ้า อืม มีทั้งมะหูดน้ำพี่น้องนี่ มะหูดนี่เฮ็ดยังได้เนี่ยโอ้ยหลาย หลายอย่างพี่น้อง เอาตำมะหุงก็ยังได้เด้อมันที่อ่องหอมๆเด้อพี่น้องตำมะหุงนี่สิปอกเปลือกมันออกเบิดจังเอามาตำมันก็สิหอมหอมหอมกลิ่นน้ำมะหูดแต่บ่ขมเด้ ถ้าเอาออกบ่เป็นก็ขมพี่น้อง ไปเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแกงเนาะพี่น้องบ๊ายบาย ข้างหม้อไว้ก่อนพี่น้อง อืมกำลังผุดกำลังผุด เดี๋ยวเราไปหา ผักมากินกับก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตก รินย่อยใส่ค่าย มะขทินก็อยู่ใต้ ใต้ซานนะพี่น้อง อืม ผักอะ บ่อยากลงไปหาไกล ถ้ากินแต่มะขทินก็ยื้อเอาเลย ซุมเจ้ากินหยัง เหรอ อุ้ย ผู้นี้บ่กิน อิ่มแล้ว ก็ไปนอนทับหญ้าแม่ หญ้าเอื้อยอยู่บ่มะนาว ส่วนเอื้อยทั้งสองก็ยังกินไง ไปหาน้องจอยก่อนพี่น้อง ผักเฮาก็คืออยู่พี่เนาะ มีผักบง มะเขือ มีผักบง ผักนางตู่ มะเขือเฮา ผัก บัวผ้าเนาะ นี่เห็นแล้วน้องจอย สบายดีน้องจอย
ไปดี
เป็นแนวไหน เจ้าเฮ็ดอีเปอร์
เอาน้ำมาให้กินอยู่
แหน่
ไปเอาน้ำแม่หิวนะ
หิวน้ำสันบ่เดียวนี่
แค่ห้องบอกให้เอาน้ำมาให้กิน
อ้าว อ้าวพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสอยสอยพี่น้องทั้งสอยน้องจอยลกหมักตัวดินคนเดียวกับเมื่อยอยากกินน้ำ <laughs> เดี๋ยวจะเราไปเอาน้ำมาให้เรากินก่อนจักหน่อยเราสีสลบเนาะ น้องจอยก่อนเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ฝน ฝนลง แห้งเติบ น้องจอยเกือบเปียก แต่นี่สาวเราก็สิมาหา หาผักเมื่อกินกับแกงหน่อไม้ก่อนเนาะไปเห็ดกินถาน้องจอยสาวเรายังบ่ได้มา อันนั้น มาเก็บหมักถั่วดินน้ำน้องจอย
คิดว่าเมื่อกี้นี่ว่าเฮาเอาหยังมาให้
นะ
คิดว่าให้เฮาใส่เฮาใส่เอากระตาวะ
อืม ก็นึกว่าใช่เอากระตา ก็เลยถือกระตาบ้ากใหญ่มาให้ปลูกกระตาสาวเรา สวนหมักถั่วดินอยู่หน้าตัวนี้พี่น้อง ตกสุดก่อนนั่นไปลกอยู่ ของ หน้าป่าเพิ่นเนาะ
พอดีมันสิเป็นหมากถั่วดินเนาะ
แต่เลี้ยวลงไปนั่นพี่น้องเอ้ยสีขาวๆนะหุงๆอยู่นะ แม่นข้าว SAOLAOS เด้อพี่น้องสิเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง ถ้าผลเป็นแบบนี้บ่ดีแน่นอนเลยพี่น้อง เพราะว่ามันสิออกงอกคาต้น ถ้าผู้ใดใจดีก็มาเกี่ยวข้าวซอย SAOLAOS นี่เด้อพี่น้อง ถ้าถือว่ามันแดดนี่เนาะ สงสัยได้เกี่ยวเลยพี่น้อง เพราะว่ามันก้มเหลืองแล้วตอนนี้
เกี่ยวกับตากคน
เกี่ยวข้าวตากฝนก็บ่เอาแล้วเนาะพี่น้อง
บัดดำบัดดำตากแดด
โอ้น้องจอยได้หน่วยใหญ่เนาะ
เป็นหมากถั่วดินพันธุ์ใหญ่เด้อันไหนเดกระตา
อืม เดี๋ยวเราสิไปแกงหน่อไม้ ถาน้องจอยเนาะพี่น้องบัด
เฮาลบแบบใหม่ลบแบบบกกองลบแบบปิดไปเลย
ลกแบบปิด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 ไปนำเลย
แม่น
เดี๋ยว SAOLAOS กินข้าวแล้ว SAOLAOS จึงสิมาลกซอย เดี๋ยว SAOLAOS ขึ้นไปแกงหน่อไม้ก่อนเด้อ
โอเค
ขึ้นไปสิเก็บผักบุ้งขึ้นไปก่อนพี่น้อง
ผักบุ้งอยู่นี่จ้ะ
เนี่ยนี่ผักบุ้งเลยนี่ มีแต่ยอดงามๆนี่นี่นี่
เอาผักบุ้งบ่
อ่าผักบุ้งมีแต่ยอดงามๆอยู่ข้างนอก มันลามออกมาข้างนอก
ใส่มาเปิดหาเหงามาคือดินแถวนี้
หญ้าหลายเนาะ
อืม มันสิเป็นหมากใหญ่ๆเด็ดแท้
นี่ หญ้าหลายขนาดทางนี้อืม
บ่ฮู้ว่าปลูกฮอดเหงามันบ่มันเป็น
ตอนนี้ก็เข้ามาสวนมะเขือเนาะพี่น้อง เพื่อสิเอาไปกิน กับแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องมะเขือเฮาก็ดกดก แม่น้องวิปลูกพี่น้อง แม่น้องวินี่เป็นคนดุมันพี่น้อง เราปลูกมะพริกมะเขือ มะแข้ง ผักนางอ่างหญ้านี่เราปลูก ติดแล้วก็งามพี่น้อง อืม เดี๋ยวสาวเราเก็บมะเขือก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจังขึ้นไปแกงหน่อไม้นำกัน ตอนนี้ก็ฮอด เวลาแกงแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากว่าเราไปเก็บผัก นางอ่างหญ้ามาแล้วเราก็ ต้องทำวิธีแกงพี่น้องมัน เมื่อเสร็จสิ้นแล้วเราก็เอาฝาปิดไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มฟดแล้วเนาะพี่น้อง อื้อหือ นี่คือแกงหน่อไม้ สูตรสาวลาวคนบ้านนอก แกงหน่อไม้แบบลาวๆเนาะพี่น้อง หน้าตาก็สิออกประมาณนี้แหละเนาะ มื้อนี้เราบ่มีเครื่องเคียงหลายเนาะพี่น้อง มีแต่หมักบวบ เราก็เลยเอาหมักบวบลงไปใส่ อืม เยอะ เราจะใส่ผงนัวลงไป ช้อนโต๊ะหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยผักข่าแยงลงไปเป็นถุงเลย มีแต่ผักขะแยงเนาะพี่น้อง เพราะว่าผักขะแยงนี่มันสิหยุบเนาะพี่น้อง ใส่หลายก็สิหอมหลายเนาะ ใส่น้อยก็สิหอมน้อย ใส่หลายก็บ่มีผลหยัง มีแต่ผลแซ่บอย่างเดียวพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ฝีมือ SAOLAOS มามาพี่น้อง มาแซ่บๆ มานัวๆนำกัน เดี๋ยวฮ้องน้องจอยก่อนเด้อพี่น้อง น้องจอยเอ้ย มาเด้อ กินแกงหน่อไม้เด้อ กินข้าวเด้อ แน่ น้องจอยมาแล้ว น้องจอยว่ะ ไปแซ่บๆกันพี่น้อง แซ่บๆเนาะพี่น้อง อืม เฮาสิตักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ ตักเอาผักขะแยง ผักขะแยง แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้สดๆร้อนๆ มาเด้อพี่น้อง ไผได้จักถ้วย เอามาเอามา SAOLAOS สิแบ่งให้ อือหือ แซ่บๆ น้องกินข้าว น้องจอยหิวข้าวแห้งว่ะ
ได้ตาหนึ่ง
น้องจอยจนได้ตาหนึ่งแล้วเราแกงหน่อไม้ตา
ข้างหนึ่งน่ะ
ฮ้อน
ข้างหนึ่งน่ะเปื่อยเบิด
เป็นน้ำ
เปื่อยล่ำแล้วก็ เหงากับเปื่อย
อืม
ก็คือว่าเหงากับเปื่อยนะเพราะว่ามันอันนั้นดิ
นี่พักเฮา ฮู้บ่พี่น้องว่าน้องจอยมักกินหยังที่สุด ผักบง <laughs> น้องจอยบ่มักกินหยัง เดี๋ยวให้น้องจอยกินให้เบิ่ง
โอ้โห
<laughs>
คือตอนนี้เจ็บลิ้น
สังเกตเบิ่งน้องจอย <laughs> น้องจอยกินหยังพี่น้องผักบง <laughs> กินแต่ก้านพี่น้องเอ้ย มาเด้อบ่าวไว้ บ่าวไว้เราสอมรถไทยเรา รถไทยเราเพ่พี่น้องเอ้ย เพื่อนรถไทยเราฮัก เราค้นพื้นลาย <laughs> ยังหลับไปเนาะ
อืม
ใช่
ไม่ถามพ่อไม่ถามพ่อกับลูกแล้ว
อืม
เฮ้ลูก
มาเด้อกินข้าว
เงินเงินเหรอ เบิ่งอะ อีดอกไม้
<laughs> มาเด้อกินข้าว <laughs>
ดอกไม้ลักกี้ปังปอน
ปลาเด้ง
เดี๋ยวเบิ่งดูเห่าแล้วนะ
ตาพายกินแกงหน่อไม้เด้อ
ทำไง
จักได้ยินหรือบ่ <laughs> ห้องแม่เบาไก่พี่น้องเอ้ย กินข้าว กินข้าวกับหยังอยู่เฮือน ว่า ทางนี้แซ่บอยู่ได้แกงหน่อไม้ <laughs> คันหมักไหม คันบ่หมักแกงหน่อไม้นี่จ้ำแจ่วกันดีแล้ว <laughs>
เสียงไปเสียงเสานางจริงบ่
หืม
เสียงเสานางมันจะมันแม่นเสียงไม่เท่า
บ่
เฮลโลเกดกระเทย
ดิ ตั้งนี่บ่ ตอนนี้กินข้าวสองคนกับน้องจอยพี่น้อง
บายดีพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้กินข้าว
สวัสดีบ่บ่ไหวหักบ่ได้กินข้าวดอก
เกิดอุบัติเหตุเมื่อวานนี่
เรา
รถหักครึ่ง
ส่องลงไปเบิ่งรถไถเราปีนท้องปางลาง
จอยไปกินคำใหญ่ได้เข่านะ
มันยังแซ่บมันยังอิ่มไว้
มีค้านะหันนะ
มันมีฝูงมาสวย บ่เห็นซ้ำ ตอนนี้แพน แพนด้าก็มีผู้กะ เอางัวมาเนาะพี่น้อง งัวมาสิมากินแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง อย่าผูกใกล้เลยลูก ฝนก็ยังรินอยู่เรื่อยๆเนาะพี่น้องแต่รินบ่แห้ง ตอนนี้งัวเพิ่นก็มาจุ่มกินหญ้าที่เสาออง แม่น้องวิเกี่ยวมาให้ควายเนาะ สบายดีแพนด้า
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีมี
สบายหลับสบายดี
อืม มาแต่ไสเจ้า
จังว่า
ม่วนบ่
กินเนี่ยเด้อเขานะ
มาแต่เลี้ยงงัวพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือน อยู่เถียง
ใส่จิ้มของเขาไปแล้ว
ถือห่อข้าวไปแล้ว หากเป็นหยังคือมาคันน่ะ
อยากกินแกงหน่อไม้
อยากกินแกงหน่อไม้
อยากให้อยากกินหนัก มาก
อยากกินงัดแต่งัดบ่ กินแล้วยังสิไปอีกแม่นบ่นี่
มัน รักมอง บ่ฮู้
ตอนนี้วะห้ากะเที่ยง
หนึ่งโมงบ่ เที่ยงเที่ยง เที่ยง
เที่ยงครึ่ง ตอนนี้ให้มีผู้กับกันดากินข้าวก่อนเนาะพี่น้อง หากลับมาแต่เลี้ยงงัว
เรื่องกบ
เมื่อนี้บ่แม่บ่ได้ไปนำ แม่ลกหมักถั่วดินพี่น้อง
คนกบ
เนี่ยยาอะไรเขานะ
กินแกงหน่อไม้
มีกินแกงหน่อไม้
อืม
มีเจอคือกินอันน่ะแท้ เป็นตาแซ่บฮะ หืม คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อพี่น้อง บ๊ายบายพบกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย